ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวของเรานะจ๊ะ ให้รู้สึกสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้เลือดลม ในตัวเดินได้สะดวก หลับตานี่ต้องเบาๆจริงๆนะจ๊ะ ไม่เบาไม่ได้ มันจะฟังผ่านนะลูกนะสำคัญจ้ะ แค่เปลือกตา สัมผัสกัน นิดนิด เหมือนขนตาชนกัน แตะแตะเบาๆ ไม่เบาก็ไม่ได้ด้วย แล้วก็ผ่อนคลาย ทั้งเนื้อทั้งตัวทีเดียวนะจ๊ะ ไม่ผ่อนคลายก็ไม่ได้ เราต้องทำตรงนี้ให้เป็น ผ่อนคลายสบาย ทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ก็ต้องทำใจให้ ปล่อยวางทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง ไม่ปล่อยวางก็ไม่ได้ ไม่เบิกบานแช่มชื่นก็ไม่ได้ ทำตัวประดุจเป็น แหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งความรักและปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีเวร ไม่มีภัย ต่อสิ่งใดๆทั้งสิ้น ไม่ทำก็ไม่ได้ มันเป็นขั้นเป็นตอนสำหรับ ที่จะนำใจกลับเข้าไปหยุดนิ่งอยู่ภายในได้อย่างง่ายๆ ไม่ง่ายก็ไม่ได้ ต้องวางใจเบาๆ นิ่งๆ นุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7หรือบริเวณกลางท้องเราในระดับที่ เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ต้องวางเบาๆ นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ ไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่ได้ คือไม่ได้เข้าถึงธรรมในตัว แม้ สิ่งนั้นจะมีอยู่ เพราะดวงธรรมภายใน กายต่างๆและพระธรรมกายในตัว เป็นของละเอียดอ่อน แล้วเราก็ต้อง ทำใจเราให้ละเอียด ซอฟๆนุ่มๆละมุนละไม ใจใสๆเย็นๆค่อยๆบรรจงวางใจ แตะไปที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7อย่างแผ่วเบา เหมือนวางขนนกไปบนผิวน้ำ อย่างเบาๆโดยไม่ทำให้น้ำกระเพื่อม ตั้งนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆแล้วก็ผ่อนคลาย อีกทั้งต้องใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เย็นตั้งแต่ นึกอะไรไม่ออก แม้ออกแต่ไม่ชัด แม้ชัดแต่ไม่มาก แม้มากแต่ไม่เยอะ ก็ต้องใจเย็นเย็น ไม่เย็นก็ไม่ได้ สำคัญนะลูกนะที่แนะนำไปทั้งหมดนี้เนี่ย สำคัญนะจ๊ะ จะทำให้ใจของลูกทุกคน หยุดนิ่งอย่างแผ่วเบาๆและก็เชื่อมติดสนิท กับศูนย์กลางกาย ฐานที่7ได้ อย่างแนบแน่น เพราะใจเรานิ่งแน่น ให้รักษาสภาวะตรงนี้เอาไว้ให้ดี เราจะเป็น ตำแหน่ง ที่จะปรับสภาพกายวาจาใจของเราที่ มันสูญเสียความดีงามไป ให้กลับคืนมาสู่สภาพที่ดี ที่บริสุทธิ์ ทั้งกายทั้งวาจาและใจ จะปรับสภาพ กายวาจาใจที่จมอยู่ใน ห้วงแห่งความทุกข์ทรมานของชีวิต มาสู่แหล่ง แห่งความสุข คือทุกข์มันดับไป ความทุกข์กายทุกข์ใจ ไม่สบายกายไม่สบายใจจะด้วยเรื่องอะไรก็ตาม มันจะดับไป ถูกปรับสภาพ และเปลี่ยนให้เป็นความสุขที่เกิดขึ้น อย่างนุ่มๆละมุนละไม จะปรับสภาวะ ของใจที่มืด ไปสู่สภาวะ แห่งความสว่างของใจ เป็นความสว่างเจิดจ้าภายใน ที่เราสามารถ ใช้คำนี้ ได้อย่างเต็มปากเต็มคำคือ เป็นแสงสว่างส่องทางชีวิต ซึ่งจะสว่างกว่าแสงภายนอก ไม่ว่าจะเป็นแสง ดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ หรือสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ เพราะแสงเหล่านั้นส่องทางชีวิตไม่ได้ แต่แสงสว่างภายในที่สว่างกว่า จะส่องทางชีวิตได้ เราจะถูกปรับ สภาวะ เปลี่ยนจาก ผู้หลับให้กลายมาเป็นผู้ตื่น จากโลกมายามาสู่โลกแห่งความเป็นจริง ที่อยู่ภายใน และจะขยายมาสู่โลกภายนอก เป็นโลกแห่งศีลธรรมภายใน ที่ขยายมาสู่ศีลธรรมภายนอก จากสันติสุขภายในก็จะถูกขยายมา เป็นสันติสุขภายนอก จากคนใกล้ไปสู่คนไกล แล้วก็จะขยายไปเรื่อยๆ จนโลกทั้งใบนี้เนี่ย สว่างไสวด้วยศีลธรรม การฟื้นฟูศีลธรรมโลกก็จะบังเกิดขึ้นได้ เป็นจริง เป็นโลกที่ปราศจาก ความเพ้อฝัน เพราะฉะนั้นตำแหน่งตรงศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้เนี่ย ลูกต้อง ทำให้ได้ เราก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้บุกเบิก สร้างโลกแห่งศีลธรรมในยุคนี้ ความสว่างจะทำให้เห็นสิ่งที่มีอยู่จริงภายใน ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงบรรลุ ไปตามลำดับ แห่งกำลังบุญบารมีของเราที่ได้สั่งสมเอาไว้เนี่ย แล้วก็จะเป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกทั้งสภาวะใจของเราจะถูกปรับ ให้สะอาดบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับ บุญใหญ่ในทุกๆบุญ ที่เราจะได้กระทำ ทั้งทานทั้งศีลและภาวนาเป็นต้น ใจหยุดนิ่งนี่แหละ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญนัก ถ้าทำถูกหลักวิชา ลูกทุกคนก็หยุดนิ่งได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่ได้แนะนำมาตั้งแต่เบื้องต้น และก็หมั่นฝึกฝน ทุกๆวันให้สม่ำเสมอ อย่าขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว วันเวลาของชีวิต ของเราที่เหลืออยู่นี้ หนึ่งวันมีคุณค่าเท่ากับ1 ปี เพราะเวลาที่เหลืออยู่นี้เราไม่ทราบวันตาย เพราะนั้น จะต้องใช้ทุกอนุวินาที เป็นไปเพื่อการปรับสภาวะของ ใจของเราเนี่ย ให้กลับมาหยุดนิ่ง ในตำแหน่งที่ถูกต้องและดีงามคือศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระประสงค์หายพระองค์ไม่ถ้วน พระอรหันต์ทุกพระองค์ ท่านหยุดใจอยู่ที่ตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้น เวลาที่เหลืออยู่นี้เนี่ย ให้ลูกทุกคนประคองใจ ให้หยุดให้นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่มเบาเบา สบายสบายใจเย็นเย็น ให้ทบทวนสิ่งที่หลวงพ่อได้กล่าวตั้งแต่ ประโยคแรก เรื่อยมาตามลำดับ ให้ทำให้ได้อย่างนั้น และสิ่งที่ยากก็จะกลายเป็นเรื่องง่าย สิ่งที่เราเคยทำไม่ได้ มันก็จะได้อย่างสะดวกสบาย อย่างง่ายได้ สมกับกำลังบารมีของลูกทุกคน ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกาย เพราะนั้นประคองใจให้หยุดนิ่ง นุ่มๆเบาๆด้วยบริกรรมภาวนาในใจ ให้สม่ำเสมอ ไม่เร็วไม่ช้านัก ว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ